สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา อธิบายเรื่องคนที่เอาคลิปเหี้ยๆลง YouTube นะครับ อ่าเรามาดูเลยครับ คุณก็กดเข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์ว่า B S Z A Z X C แล้วกดค้นหาครับดูนะครับ คลิปเขาก็มีแต่อะไรคนเมคสอง อะไรเนี่ย คนเมคครับ ช่วยดูกันด้วยเพราะเมค ทำเป็นเดินตากฝนครับเขาบ้า และนี่อะไรเสียโดมหน้าเมคเขาบ้าครับ มีแต่คลิปเหี้ยๆลง เขาไม่เอาคลิปเหี้ยๆอะไรไร้สาระมาลงเหรอครับ ใครเขาจะดู เขาไม่ขำด้วยเหรอครับ ดูดูดู เนี่ยครับ โอ้โห ไม่ต้องไปดูของเขาหรอกนะครับ มีแต่คลิปอะไรไม่รู้ โอ้เนี่ยครับ ดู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  เอาแต่คลิป มาลงนะครับ คลิปอะไร คุณเข้าไปดูแล้วคุณจะรู้ครับ น่าดูไหม เออ ใครเขาจะดูครับ เออ ก็เข้าไปดูเองนะครับ ดูดิว่าใครเขาจะดูครับ อ่า ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ